หลังจากมติครม.ที่อนุมัติให้ก่อสร้างดำเนินการโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับแต่ก็เผชิญกับปัญหาอย่างต่อเนื่องครับ ทำให้ล่าสุดนี้ลองนึกดูนะครับคุณผู้ชมจินตนาการดูเล่นๆว่าถ้าหากวันนี้โครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านเดินหน้าต่อไป จะเกิดกระแสต่อต้านหรือว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างเพราะอาจจะมีคนอีกส่วนหนึ่งครับบอกว่าสิ่งที่ได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไปติดตามจากรายงานของคุณมนทิราถุงทรัพย์ครับ
โครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ มีขนาดกว่า 1,900 ไร่ เนื้อที่บางส่วนเป็นป่าชายเลนติดกับอ่าวไทย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ โครงการนี้จึงเป็นที่จับตามองของทุกภาคส่วน ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวโครงการ จนถึงขั้นดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จกว่า90%และมีเรื่องของคดีความ จนมีคำสั่งให้ยุติการก่อสร้างทั้งหมด โครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านยังคงถูกปิดตาย และกลายเป็นอนุสรณ์เตือนให้ระลึกถึงความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียครั้งใหญ่ ที่เคยเกิดขึ้นบนหน้าประวัติศาสตร์ของไทย แต่หากจะมีการนำโครงการนี้มาปัดฝุ่นเพื่อดำเนินการอีกครั้ง คงต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาและพูดคุยกับทุกภาคส่วน บทเรียนที่ผ่านมาจากมหากาพย์การทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านทำให้ชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกลับมาทบทวนถึงผลกระทบและค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลที่จะตามมาหากมีการเดินหน้าโครงการต่อไป โดยชาวบ้านยังมีจุดยืนเดิม คือไม่ต้องการให้มีบ่อบำบัดน้ำเสียเกิดขึ้นในพื้นที่ และยังมีอีกหลายคำถามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สามารถตอบเพื่อคลายข้อวิตกกังวลของชาวบ้านได้ ในการจัดการน้ำเสียที่นำเข้ามาบำบัดในพื้นที่ก่อนปล่อยลงสู่อ่าวไทย
น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วมีคุณภาพมากแค่ไหน นะคะถ้าน้ำเสียดีจริงเอามาทิ้งทะเลทำไม ถ้าเอาน้ำเหล่านั้นนะถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำที่ดีสะอาดบริสุทธิ์มากเลยปล่อยลงไปที่ทะเลมันทำให้ความเค็มของน้ำทะเลเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศเปลี่ยนแปลง 2 กลิ่นที่เกิดระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยฮะรับน้ำเสียทั้งจังหวัดสมุทรปราการ 525,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันย่อมมีกลิ่นอันที่3กากตะกอนที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสียจะนำไปจัดการอย่างไรเขาบอกกองและถมที่ที่นี่อันนี้เราก็รับไม่ได้เพราะกากตะกอนนั้นน่ะเป็นกากตะกอนที่มีสารโลหะหนักเมื่อมีลมบกลมทะเลมันก็จะพัดฟุ้งกระจายแล้วก็เมื่อมีฝนตกมันก็จะชะเข้าสู่ระบบนิเวศเหมือนเดิมคือระบบน้ำเหมือนเดิมอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาตอบเราไม่ได้
เมื่อมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ ก็กระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยเช่นกัน เพราะชาวบ้านในละแวกนี้ ส่วนใหญ่มีอาชีพประมงพื้นบ้าน ซึ่งต้องอาศัยอ่าวไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ก็จุดหนึ่งก็ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเขาบำบัด ของหนักไม่ได้ สารเคมีสารตะกั่ว คือว่าถ้าลงมาเนี่ยกุ้งหอยปูปลาของเราอ่ะใช่ไหมครับ ก็ต้องมีสารตัวนั้นเหมือนกัน เรามากิน ใช่ไหมครับ มันก็ไม่ดีกับร่างกาย ถ้าแบบเนี้ยเป็นน้ำออกมาแบบปล่อยทุกวันทุกวันเป็นน้ำจืดนะครับมลพิษมันก็จะเกิด แล้วสิ่งต่างๆมันก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีงาน ไม่มีเงินนะครับ ครอบครัวแตกแยก ยาเสพติดเข้ามานะครับ เป็นลูกโซ่เลย
อีกหนึ่งทางเลือกที่ชาวบ้านเสนอให้จัดการพื้นที่บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านในวันข้างหน้า คือการเปลี่ยนโฉมบ่อบำบัดน้ำเสีย ให้กลายเป็นศูนย์วิจัยและแพร่พันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ และร่วมกันฟื้นฟูธรรมชาติ
คือมันเคยมีการศึกษาไว้แล้วกรมควบคุมเนี่ยศึกษาไว้แล้วเมื่อปี 48 ว่าบ่อบำบัดน้ำเสียที่เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นศูนย์วิจัยได้ และใช้งบประมาณเท่าไหร่ ดังนั้นนะดิฉันยืนยัน ว่าคนคลองด่าน ไม่ยอมให้มีบ่อบำบัดน้ำเสียที่คลองด่าน เราจะมีศูนย์วิจัยและแพร่ขยายพันธุ์สัตว์น้ำคลองด่าน และเราก็หวังว่าคนทั้งประเทศจะเข้าใจด้วย
เมื่อเดินมาถึงจุดจบของคดีความ ก็ถึงเวลาต้องเดินหน้าโครงการต่อไป แต่จะเดินหน้าไปในทิศทางไหน คนไทยทุกคนคงต้องการคำตอบที่ชัดเจน เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ทางออกที่ถูกต้อง โดยไม่เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม มนทิราถุงทรัพย์ ข่าว Thairath TV รายงาน